ยังคงหวานไม่เปลี่ยนเลยนะคะสำหรับคู่รักอย่างหนุ่มปั๊ป POTATO และสาวเตยสุวพิชญ์ค่ะ หลังจากเข้าพิธีวิวาห์ไปในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว งานนี้นะคะแฟนๆก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีเบบีตัวน้อยมาสร้างสีสันให้กับครอบครัวสักที ล่าสุดนะคะเจ้าตัวก็เผยว่าขอเวลาอีกไม่นานค่ะ ยังไม่ได้มีการวางแผนแบบจริงจัง ส่วนตัวเนี่ยมองว่าถ้าเราสองคนยังมีสิ่งที่ยังอยากทำก็คงต้องทำกันไปก่อนลุยกันไปก่อนนะคะส่วนผลกระทบโควิด สิบเก้า แน่นอนเนี่ยโอ้โหถูกยกเลิกหมดค่ะ ส่วนคอนเสิร์ตรูปแบบออนไลน์ตอนนี้ยังไม่มีแพลนนะคะ ต้องรอดูก่อนว่าหากเพลงนั้นถูกปล่อยไปเต็มอัลบั้มแล้วสถานการณ์ณตอนนั้นจะเป็นอย่างไรก็คงต้องดูอีกทีค่ะ
สวัสดีครับ
งานเพลงค่ะ ตอนนี้อย่างคอนเสิร์ตด้วยโควิดด้วยแหละ ถูกเคลียร์เยอะไหมพี่ปั๊บเรื่องตัวงานคอนเสิร์ตหรือว่างานโชว์ตัว
ครับ โอ้โห ไม่เหลือเลยครับใช่ครับมีงานสัมภาษณ์ที่วันนี้เราได้คุยกัน
<laughs> ที่ยังคงที่ยังคงอยู่
ก็ผมว่าก็จะเป็นงานคุยแบบว่าแบบ
<laughs> อืม อืม
ส่วนใหญ่เป็นงานแบบ conference ประชุม conference กัน
ค่ะอืม
คุยเรื่องอัลบั้มกันอะไรอย่างเงี้ยครับวางแผนกันแต่ว่างานต่อไปเล่นดนตรีเนี่ยน่าจะ
อืม พักไปเลย
ไม่มีใช่ครับเหมือนคราวที่แล้วป่ะครับ
อืมอืม
อันนั้นอันนั้นน่าเครียดเพราะว่า
ค่ะ
เครียดว่าเอ๊ะเราจะต้องจัดการกับความรู้สึกเรายังไง
ค่ะ
ดูแลความรู้สึกตัวเองยังไงดูแลตัวเองยังไงแต่ว่าคราวนี้เหมือนเหมือนปรับตัวได้
อืม อืม
มันมันไม่ได้เครียดเท่าคราวที่แล้วแต่ว่าก็มีเรื่องที่ต้องจัดการ
มีแผนจะเป็นรูปแบบคอนเสิร์ตออนไลน์อีกไหมคะพี่ปั๊บเพราะก่อนหน้านี้เนาะโควิดแล้วที่แล้วก็จะมีหลายๆท่านทำอืม
ตอนแรกไม่ได้คิดเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอดูว่าถ้าตอนช่วงที่มีอัลบั้มแล้วเนี่ยสถานการณ์มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีแต่ผมคิดว่าช่วงนี้เราคงก็ต้องเจอกันแบบออนไลน์ไปก่อนจะเป็นคอนเสิร์ตหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นไม่ใช่คอนเสิร์ตอาจจะเป็นรูปแบบไหนว่าอืมต้องต้องลองดูครับ
อืม อืม stream หลายๆคนค่ะแน่นอนแฟนๆรอลุ้นเมื่อไหร่จะมี baby ค่ะ
อีกแป๊บนึงนะครับเพราะว่า
อืม
คือผมกับผมกับเตยไม่ไม่ได้ไม่ได้วางแผนอะไรกันเป็นแบบเป็นกิจลักษณะขนาดนั้น
ค่ะ
ก็เลยยังไม่รู้เหมือนกันว่าว่าเมื่อไหร่อันนี้ไม่ได้แบบพูดปัดนะคือไม่รู้จริงๆคือแบบไม่ได้แบบไม่ได้แบบเออ
อ่าอ่า จะต้อง
เออไม่รู้อ่ะตอนแรกก็คือเหมือนแบบเออมีอะไรไหมแล้วอยู่ดีๆพอมีช่วงนี้เราก็ไม่คุยกันอีกเลยไม่ได้คุยเรื่องนี้กันอีกเลยหลักๆก็ผมว่าแต่อันนี้ของผมคนเดียวอ่ะผมรู้สึกว่าผมก็ถ้าเขายังมีสิ่งที่อยากทำแล้วผมยังมีสิ่งที่อยากผมก็ก็ลองทำกันไปดูก่อน
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
ซึ่งเขายังมีเวลาเยอะครับ
อืม
แต่ส่วนเราก็อันนี้ก็เดี๋ยวก็มาขีดเส้นใต้ตัวเองทีละนิดทีละนิด
มีแผนได้สักสักกี่คนดีพี่ปั๊บสมมติอ่ะถ้ามีโอกาสและจะมีน้องและสักกี่คนดีคะพี่ปั๊บ
ไม่รู้เลยอ่ะมีเท่าไหร่ก็ได้อ่ะมีก็มีอะไรมีก็มีไม่มีก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยครับคือแบบเป็นแบบนั้นจริงๆอยากให้แบบผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้ก่อนสำหรับผมผมก็ลุ้นตัวเองเหมือนกันครับ
อืม อ่า อืม ขอบคุณมากนะคะพี่ปั๊บค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เทคแคร์นะครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ